ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motor Insight ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องราวของเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และระบบการรบยุคใหม่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี 2026 นั่นคือ HTN-66 ขีปนาวุธนำวิถีอัจฉริยะที่พัฒนาโดยหน่วยงานในประเทศเพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามในระดับยุทธศาสตร์ HTN-66 ถือเป็นขีปนาวุธนำวิถีภาคพื้นสู่ภาคพื้นรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยวิศวกรไทยภายใต้แนวคิดการป้องปรามเชิงรุกด้วยระบบป้องกันที่สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลและแม่นยำ ด้วยเทคโนโลยีการนำวิถีขั้นสูง HTN-66 จึงกลายเป็นหมากตัวสำคัญในยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของประเทศไทย และอาจกลายเป็นระบบขีปนาวุธประจำการในหลายเหล่าทัพในอีกไม่ช้า โครงสร้างของ HTN-66 ถูกออกแบบมาอย่างแข็งแรงและทันสมัย ตัวจรวดมีขนาดประมาณ 8 เมตร ใช้ระบบเชื้อเพลิงแข็ง 2 จังหวะเพื่อเร่งความเร็วในระยะต้นและคงความเร็วในระยะกลางและปลาย ทำให้ขีปนาวุธสามารถทำความเร็วได้มากกว่า Mach 5 หรือประมาณ 6,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้จัดอยู่ในหมวดความเร็วเหนือเสียงขั้นสูง หรือไฮเปอร์โซนิกซึ่งสามารถทะลุผ่านระบบป้องกันทางอากาศแบบเดิมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระยะยิงสูงสุดของ HTN-66 อยู่ที่ประมาณ 1,200 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับประเภทของหัวรบและสภาพแวดล้อมเป้าหมาย ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง GPS อินฟราเรดและระบบ INS ในตัวทำให้ HTN-66 มีความแม่นยำระดับ CEP น้อยกว่า 5 เมตร หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือสามารถโจมตีเป้าหมายแบบจุดเดี่ยวได้ด้วยความแม่นยำสูงสุด แม้ในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณหรือระบบรบอิเล็กทรอนิกส์จากศัตรู หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ HTN-66 คือความสามารถในการเปลี่ยนเส้นทางการบินระหว่างทางเพื่อหลบหลีกการตรวจจับและสกัดกั้นจากศัตรู ด้วยระบบ AI ควบคุมการเคลื่อนที่ที่สามารถคำนวณเส้นทางใหม่แบบเรียลไทม์ทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดาเส้นทางของขีปนาวุธได้ล่วงหน้า นี่คือจุดเปลี่ยนของระบบป้องกันที่ไม่ใช่แค่พุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมาย แต่ยังสามารถตัดสินใจหลบเลี่ยงภัยคุกคามระหว่างทางได้อย่างชาญฉลาด HTN-66 รองรับหัวรบหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง T หัวรบเจาะเกราะ Penetrator หัวรบกระจายพื้นที่ Cluster และหัวรบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับทำลายระบบสื่อสารหรือเรดาร์ของศัตรู โดยสามารถบรรทุกหัวรบน้ำหนักรวมถึง 500 กิโลกรัมทำให้สามารถปรับใช้กับภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำลายฐานที่มั่น คลังอาวุธสนามบินจุดบัญชาการ หรือแม้แต่ระบบเรดาร์ที่มีความสำคัญระดับยุทธศาสตร์ ระบบปล่อยขีปนาวุธของ HTN-66 มีความยืดหยุ่นสูง โดยสามารถปล่อยได้จากฐานยิงเคลื่อนที่ซึ่งติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกล้อยางแบบ 10x10 พร้อมระบบปล่อยแนวดิ่งแบบเย็นทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้รวดเร็ว ไม่ต้องพึ่งพาฐานยิงคงที่ลดโอกาสถูกตรวจจับและโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม เพิ่มขีดความสามารถในการตอบโต้ได้ทุกที่ทุกเวลา การปฏิบัติการของ HTN-66 ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนพื้นดินเท่านั้น แต่ยังมีแผนการพัฒนาให้สามารถปล่อยจากเรือรบ หรืออากาศยานในอนาคตอีกด้วยทั้งนี้เพื่อตอบสนองต่อยุทธศาสตร์สงครามสมัยใหม่ที่เน้นการโจมตีหลายมิติและหลายแนวรบพร้อมกัน อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบระบบควบคุมและสื่อสารของ HTN-66 ให้เป็นระบบแบบเปิดซึ่งสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบบัญชาการและควบคุมระดับชาติ หรือระบบ CCISR ได้โดยตรงทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ทั้งระบบตรวจจับเรดาร์ระบบ UAV และหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นสิ่งนี้ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงและลดการซ้ำเป้าหมาย HTN-66 ยังถูกออกแบบโดยคำนึงถึงการบำรุงรักษาที่ง่ายและต้นทุนต่อการใช้งานต่อครั้งต่ำเมื่อเทียบกับขีปนาวุธต่างประเทศในระดับใกล้เคียงกัน ด้วยการใช้วัสดุคอมโพสิตทนแรงดันสูงแต่มีน้ำหนักเบา รวมถึงระบบการตรวจสอบอัตโนมัติที่สามารถรายงานสถานะตัวขีปนาวุธแบบเรียลไทม์ผ่านระบบคลาวด์กลางของกองทัพ ช่วยให้สามารถตรวจสอบความพร้อมใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ในมุมยุทธศาสตร์ HTN-66 ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธที่ใช้โจมตี แต่ยังมีบทบาทในฐานะอาวุธป้องปราม ที่สามารถส่งสัญญาณให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าหากมีการรุกราน ก็มีโอกาสจะถูกโจมตีตอบโต้แบบแม่นยำและรวดเร็ว จุดนี้คือสิ่งที่ช่วยสร้างสมดุลด้านความมั่นคงให้กับประเทศขนาดกลางอย่างไทยที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามรอบด้าน